ช่อง Kiwi by Family บ้านเฮากราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านจ้า คลิปนี้ก็พาท่านผู้ชมมาชมบ้านไม้ลุงหาญไม้เก่าเนาะ เป็นบ้านทรงเตี้ย บ้านหลังนี้ก็มีขนาด สิบ คูณเก้าเมตร กว้าง สิบ ยาว เก้า มีสองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ มีห้องโถง มีระเบียงด้านหน้าพร้อมม้านั่ง อยู่ในราคา ห้าแสนห้าหมื่นบาท สามารถต่อรองกับทางร้านได้เนาะจ้าเนาะ สำหรับท่านผู้ชมหรือลูกค้าท่านใดต้องการ ท่านผู้ชมท่านใดมีโอกาสมาชมบ้านของจริงก็สามารถมาชมได้ บ้านหลังนี้ก็อยู่ล็อกที่สองของบ้านลุงหาญ บ้านลุงหาญสิมีอยู่สามล็อก มีล็อกที่หนึ่ง ล็อกที่สอง ล็อกที่สาม สำหรับบ้านหลังนี้ก็อยู่ล็อกที่สอง ก็แจ้งท่านผู้ชมไว้เนาะ หามาเบิ่งก็จั่งได้หาง่ายๆ ก่อนนี้ก็ล็อกที่สองก็ได้ส่งบ้านราคาสองล้านห้าแสนบาท ส่งอยู่จังหวัดปทุมธานี ทางช่องก็ได้พาชมตั้งแต่การพับหลังคา คุยกับช่างเทิงบ้านก่อนสิไปส่งลูกค้า แล้วก็วิธีการแยกบ้านยกขึ้นรถเฮ็ดจั่งใดแหน่ก็เฮ็ดคลิปให้ท่านผู้ชมชมไปแล้วเนาะ ท่านใดยังบ่เคยเห็นก็สามารถไปเบิ่งได้ สำหรับบ้านหลังนี้ก็ทรงเตี้ยมีเสาทั้งเบิดสิบสามต้น เป็นเสาไม้จิกไม้แดง ไม้ก็เป็นไม้เก่าไม้รวมไม้เนื้อแข็งเนาะ ทางร้านก็ได้ เอ่อ รับซื้อไม้เก่ามารวบรวมไว้ก็นำมาเฮ็ดบ้านอีกทีหนึ่ง สำหรับไม้เก่าข้อดีก็คือมันอยู่โตแล้ว มันบ่มีการหดโต ถ้าไม้ใหม่นี่คือ ถ้าเราเอามาเฮ็ดทันที ไม้ใหม่สิหดโตและเฮ็ดให้บ้านเราห่าง เป็นห่างโจงโปงเจงเปง ก็เบิ่งบ่งามเนาะ แต่ไม้เก่านี่สิแนบชิดสวยงาม เพราะว่ามันอยู่โตแล้ว ขึ้นไปชมบนบ้านกันต่อเลยจ้า บันไดก็มีอยู่สามขั้นเนาะ สำหรับบ้านทรงเตี้ย ในโซนของระเบียงก็สวยงามจ้า พื้นไม้งาม ม้านั่งยาว อาดลาดไปพู้นละ เต็ม เต็มหน้าบ้านเลย มีอยู่สองฝั่ง ฝ้าไม้สวยงาม สำหรับการขนส่งของทางร้านก็ส่งฟรีในภาคอีสาน แล้วก็ภาคอื่นอื่นก็สามารถคุยกับทางร้านได้ ต่อรองได้ ใกล้เคียงก็คุยกันได้เนาะจ้าเนาะ ไผสนใจก็ติดต่อทางร้านโดยตรงเนาะ ส่วนทางช่องก็พาท่านผู้ชมชมบ้านแบบนั้นแบบนี้ก็บ่ได้มีการขายให้ทางร้านแต่อย่างใดเนาะ แต่ว่าก็นำภาพนำแบบมาฝากท่านผู้ชมทุกทุกท่าน เพื่อท่านผู้ชมอยากเบิ่งเป็นแนวคิดแนวทาง หรือว่าเปรียบเทียบพิจารณาเนาะในการซื้อบ้านแต่ละหลัง สิซื้อบ้านจั่งใดดีน้อก็คิดบ่ออกก็มาเบิ่งแบบได้ สำหรับท่านผู้ชมที่ชมอยู่ก็คือสิมีในใจไว้แล้วล่ะเนาะว่าเรามักแบบใด เราอยากได้จั่งใด บ้านลุงหาญก็บ่รับผ่อนเนาะ รับแต่เงินสด งดเชื่อเบื่อทวง ประมาณนี้ล่ะจ้า เท่าที่สอบถามเนาะ จากที่สอบถามทางร้านก็เว้าให้ฟังคร่าวๆว่า ทางร้านก็ต้องหมุนเวียนคือกัน การเฮ็ดบ้านแต่ละหลังนี่ก็คือลงทุน ลงทุนเบิดหลายเนาะ บ่ว่าสิค่าไม้ ค่าช่าง ค่าอันนั้นอันนี้ก็ลงทุนไปก้อนใหญ่คือกัน ก็ใช้หมุนเวียนในการเฮ็ดบ้าน ขายบ้านโชว์ ก็เลยจำเป็นต้องใช้เงิน ก็เลยรับแต่เงินสด ต่อมาก็เข้ามาชมในบ้านกันเลยเนาะจ้าเนาะ เข้าประตูโค้งด้านหน้าบ้าน เข้ามาก็จะเป็นห้องโถง ซ้ายมือขวามือก็จะเป็นห้องนอนสองห้อง อยู่ตรงข้ามกัน สำหรับห้องนี้ก็มีขนาด สามคูณสามจุดห้า เมตร ภายในก็บุผนังเรียบร้อย ผนังก็เป็นฝาไม้อัด สามารถติดแอร์ได้เลยเนาะ สำหรับท่านใดอยากติดแอร์ พื้นไม้สวยงาม ฝ้าก็เป็นฝ้าไม้ ในส่วนของหน้าต่างก็มีทั้งเบิดสามชุด เป็นแบบบานเลื่อน หน้าต่างแบบบานเลื่อน แต่ว่าประตูนี่สิเป็นแบบบานเปิด เปิดเข้าเปิดออก ภายในก็เดินสายไฟไว้ให้เรียบร้อย พร้อมใช้งาน พร้อมต่อหม้อใช้งาน ออกมาจากห้องที่หนึ่งก็ไปชมห้องที่สองต่อเลยจ้า อยู่ฝั่งตรงข้ามกัน สำหรับห้องนอนห้องนี้มีขนาด สามคูณสี่ เมตร หน้าต่างมีสามชุดคือกันเป็นแบบบานเลื่อน ประตูเป็นแบบบานเปิด ภายในห้องตกแต่งคือกันกับห้องที่หนึ่ง แต่ว่าขนาดบ่เท่ากัน บุด้วยไม้อัดเรียบร้อย สามารถติดแอร์ได้เลย ในเรื่องของเหล็กฉากยึดพื้น ทรงเตี้ยนี่ทางร้านบ่ได้มีให้เนาะ แต่ว่าท่านผู้ชมท่านใด ลูกค้าท่านใดอยากติดก็สามารถแจ้งทางร้านได้ จะติดให้เฉพาะทรงสูง ทรงสูงนี่สิมีเหล็กฉากยึดพื้นให้ทุกเสา หลังคาที่ใช้เฮ็ดบ้านก็จะเน้นหลังคาเมทัลชีท ลอนใดก็ ถ้าอยากเปลี่ยนลอนก็สามารถแจ้งทางร้านได้เนาะ ส่วนมากทางร้านก็เน้นใช้ลอนสเปน หรือว่าเราอยากได้ลอนใดก็แจ้งทางร้านได้ หรือว่าอยากได้หลังคาแบบใดก็แจ้งคือกันจ้า แจ้งทางร้านโดยตรง แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับวัสดุเนาะ ราคาอาจสิมีการปรับเปลี่ยนขึ้นอยู่กับวัสดุที่เราใช้ ในเรื่องของแบบบ้านอยากปรับอยากแก้ตรงใดก็แจ้งทางร้านได้เบิด ทางร้านก็เฮ็ดให้ได้ตามลูกค้าสั่งตามลูกค้าต้องการ ต่อไปก็สิมาโซนด้านหลัง ก่อนสิเข้ามาหลังบ้านนี่ก็สิมีประตูโค้งใหญ่คือกันกับหน้าบ้านเลย มีประตูปิดมิดชิด เพื่อบ่ให้มองเห็นด้านหลังเนาะ เพราะว่าโซนด้านหลังนี่สิเป็นห้องน้ำกับโซนครัว มีเคาน์เตอร์ให้หนึ่งโต มีหน้าต่างระบายอากาศให้ พื้นที่ด้านหลังนี่ก็มีห้องน้ำหนึ่งห้อง ห้องน้ำนี่ก็มีขนาดประมาณสองคูณเมตรห้าสิบ ในส่วนของห้องน้ำนี่คือทางร้านบ่ได้เฮ็ดให้เนาะ มีห้องน้ำที่ทางร้านเฮ็ดให้แค่นี้ล่ะ นอกนั้นก็ลูกค้าต้องไปตกแต่งเพิ่มเติมสุขภัณฑ์เอาเอง แต่ว่าทางร้านก็ปูพื้นสำเร็จไว้ให้เรียบร้อย สามารถตกแต่งปูกระเบื้องทับได้เลย ราคาห้าแสนห้าหมื่นบาท ที่ทางร้านแจ้งมาก็พร้อมติดตั้งฟรี ในเรื่องของกระจกอิหยังนี่ก็คือ ตอนส่งมอบทางร้านจั่งสิติดให้ กระจกในส่วนของประตูหน้าต่างหม้องใดมีกระจกทางร้านก็ติดให้เบิด เก็บรายละเอียดสีต่างๆ ตอนส่งมอบก็คือเราได้บ้านใหม่หนึ่งหลังนั่นล่ะจ้าท่านผู้ชมท่านใดสนใจบ้านลุงหาญก็สามารถติดต่อเข้ามาทางร้านได้โดยตรงตามเบอร์ที่แนบให้เนาะอยู่ท้ายคลิป หรือว่าอยู่ในคำอธิบายใต้คลิป กดชื่อคลิป สังเกตใต้คลิปก็สิมีคำอธิบายของบ้าน ที่อยู่เบอร์โทรให้เรียบร้อย สามารถไปเบิ่งได้ กรณีท่านผู้ชมท่านใดฟังบ่ค่อยชัด หรือว่าฟังบ่ทันก็ไปเบิ่งได้เนาะ ก็สิช่วยได้หลายจ้า แล้วก็ไผต้องการเบิ่งแบบบ้านอื่นๆที่ทางช่องได้เสนอได้พาชมไป ก็เข้าไปเบิ่งได้ กดชื่อช่อง เลือก playlist แล้วก็ไปกดรวมบ้านน็อคดาวน์ก็สิมีแบบบ้านต่างๆในหั้นก็ไปเลือกเบิ่งได้ตามแบบที่ต้องการเบิ่ง สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามและรับชมทุกทุกท่าน ขอให้ท่านผู้ชมมีแต่ความสุขร่ำรวยร่ำรวย คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีจ้า